เปลืองน้ำเสียเวลา เพื่อก็อยากจะเดินให้เปลือจังเลื่อนแก่บ้านกู ทีนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้ว อ๋อ ปิดไฟ เห็นไหมไฟช็อตตายกูเดี๋ยวนี้ เปียกๆก็เลือดตัวก็ไม่เจ็บไปปิดไฟอย่างมึงกูทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีที่ไม่ต้องทำบาเลยกูจ่าย7 ตัวจะไม่เจ็ดคน พอ7 ตัวเสร็จแล้ว7 ตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วพอก็เจ้าเจ้านอนรอแล้วเราจะเดินไปหาเจ้าเจ้าบนเตียงนอน ไม่แหละตึงกูเดินดูตัว กันปิดไฟแล้วกูยืนนั่นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้ ได้แกมเดือด กูต้องเลือกแก ทำเอาเองนะกูไม่ช่วยแล้ว วันนี้ก็ได้ พอเราปิดไฟเสร็จแล้วเราเดินไปหาเจ้าเจ้าไม่ตก กูต้องตู้ให้มันมารับ บ้านทำได้ตัวเจ้าเจ้ามารับ แม่มตีว่าเนี่ยว่าตัวมารับ กูตัวคุยนะ ก็โต้มันมารับเสร็จแล้วมันต้องเปิดไฟอีกแล้วมันก็มาไม่ถูก เปิดไฟเสร็จไปส่งกูเตียงนอนเลยกูยิงให้มันลบมาปิดไฟ พอมันลบมาปิดไฟมันมายืนไปอยู่ลาวทีนี้ม้วนเหล่า ม้วนเหล่า ทำไม่ตกเลยกว่าว่า เฮียเมียเนี่ยทำไม่ตก จริงเพราะฉะนั้นไว้ใจพวกเราอยากกินได้มา
มาแรงแล้ว ไม่รู้ร้องได้ไหมคิดกับมูกกันกว่า นักร้อง ร้องได้น้องบ่าว
คือ
ข้านคืบนะ โยนให้เจอไรนักร้องอะ
เฮ้ยแล้วปุ้ม ศิลปินเนี่ยว่าองค์ก็จะลดกัน แต่จบเพลงก็ใจเย็นมันจะลด ผมเจอว่าศิลปินในนุ่มอาดูนปูนนำพุทธ
อ๋อปูนนำพุทธ
คือ
อ๋ออยู่นำพุทธ ร้องได้เยอะ
คือ
โรคคือไปไร ร้องได้ของสายัน
อันจอบเลยป้อเพลงใจเย็นเลยว่าคือว่ามันเป็นจุดยอดดวงใจเพลงโลกเอ้ยมึงแหละ ไม่ดิ
ร้องปลูเลยเสียงมันอยู่ในตุ้ม
อย่าดูโตแล้วคนรอมนักร้องกันไม่ร้อยจริงไม่มาประกวดในป้องกันนี้ ประกวดผมน้ำไล่ไปตีแล้วอันก่อนวันก่อนอ่านวัดกันนั้นไม่เคยปล่อยผมนาแต่ป้อมรองแต่จวน อย่างนาเลย
นาแต่จวน
คนร้อยนาตัวเองมันได้อย่าไปแก้วเกย
นี่
คือ
อ๋อร้อย การลองแลที่แล้วมาตรวจร้อยนี่นักร้อง
ต่อยเราตุกกี่อย่างมาดิ ไม่ได้นักร้องอ่ะดูนอุ่นน้ำพุด
มารถมารถเลยก็
มารถตุกกี้ยางมาลงแต่น้ำปลาย แล้วก็ เมารถเครื่องกับจ้างก็มาจ้อง โรงเรียนกลึง แต่นี่เราเครื่องกับจ้างมันตึงโรงเรียนกลึงครับ มันก็การถ50 บาทนะป้องก็จักใบรอยให้ก็แล้วมันไม่เบียตอนป้องก็ไม่ได้ตำปลือวงเก้แล้วไปนำปลายลาว
พอลุงเอา ให้เราไปซอย
ไปลุดเบียตอนกูละ
นายพ้นนายรอยติง
พอไปตึงนำปลายก็ผมจักใบรอยให้นะก็ผมยีแกมันไปต่างแล้วผมก็เดินมาดิ
โอ้ บากลันเลย
เดินขึ้นเก้าไว้ตึงแกตาย
พอแล้วก็รับสมัครแล้วพอนักร้องตันต่อไปใครจะมาตาชิงกับพูดนามพุทธก็เชิญ
นักร้องไอ้ได้ปากมันเป็นว่าเนี่ย
นั่นหน้าเป็นแผลมั้งนะ
ดาวกูแล้ว ร้องได้เออเพลง
ปรับ อ๋อปรับ
ชื่อไรนักร้อง
ปั๊ม แผลนิกปลัดปลัดนา
ดิกรัชดา
ครับ อ๋อ
อยู่รัชดา
ครับ
ร้องได้
ครับ
ได้กัน พอนักร้องตันต่อไปจะตาชิงก็เชิญ อยู่ว่าว่าจะบริษัทนี้ ไปไม่รอดนี่หว่า